สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดส้มเช้งสามช่าเล่าวินาทีพาบุตรสาวหนีอดีตสามีเก่าเป็นอีกหนึ่งตลกสามช่าชื่อดังที่ไม่มีใครไม่รู้จักกับตลกสาวส้มเช้งสามช่าที่ผ่านงานแสดงมาแล้วมากมายและล่าสุดเธอก็ได้กลายเป็นคุณแม่กว่า ยี่สิบ ปีเธอได้เผยชีวิตที่เคยลำบากแต่ก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นหลังจากมีน้องหยกน้องคิมบุตรสาวสุดที่รักและความเป็นห่วงน้องมากๆเธอได้เตรียมลาออกจากวงการบันเทิงผันตัวเป็นยูทูบเบอร์สำหรับนักแสดงตลกหญิงที่มีความสามารถและมีชื่อเสียงมาจนถึงปัจจุบันก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่วงการตนนั้นได้มีบุตรสาวมาตั้งแต่อายุ สามสิบ แล้วโดยเจ้าตัวเผยว่าจริงๆที่ผ่านมามีสถานะแม่เลี้ยงเดี่ยวเลิกกับสามีไปเรียบร้อยแล้วส่วนสาเหตุที่ต้องเปิดตัวเพราะมีปมภายในใจไม่คิดว่าน้องๆจะมีความทรงจำแบบนี้ซึ่งคนโตและคนเล็กได้เข้าสู่วัยรุ่นเต็มตัวเข้าสู่อายุเลขสองแล้วบวกกับการที่เราอายุมากขึ้นและได้กระแสตอบรับดีมากๆเราไม่ใช่นางเอกเราเป็นตลกแล้วน้องก็โตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้วสาวส้มเช้งก็ทำหน้าที่คุณแม่ได้ดีเลยทีเดียวครับพร้อมกับดันให้น้องเข้าสู่วงการบ้างทางด้านสาวส้มเช้งยังกล่าวอีกว่าทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่น้องๆยังไม่เลิกกินนมแม่เลยส่วนสาเหตุนั่นก็เพราะว่าสามีของตนไม่ได้มีเธอคนเดียวยอมรับว่ามีปัญหากับอดีตสามีตอนที่น้องจะเกิดและพอน้องจะเกิดก็พาหนีมาเลยและก็ได้ดูแลคนเดียวนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามันเป็นความฝันของผู้หญิงทุกคนพอมีสามีมีครอบครัวที่อบอุ่นแต่มันไม่เป็นอย่างที่คิดแล้วพอเจอสถานการณ์แบบนี้ทำให้เราต้องจำใจพาน้องๆหนีไปช่วงเวลานั้นตอนที่หนีมามีเงินติดตัวไม่ถึงหมื่นแต่ว่ายังมีสร้อยมีแหวนมีนาฬิกาติดมาบ้างทรัพย์สินตรงนั้นขายดูแลทั้งสองคนจนน้องเริ่มเข้าโรงเรียนก็เริ่มลำบากเพราะไม่มีเงินอดีตสามีคิดว่าตนนั้นไปไม่รอดเพราะไม่มีงานทำแต่เราก็สู้ต่อหันมาทำข้าวขายทำอยู่สามวันมันขายได้วันหนึ่งร้อยกว่าบาทจากความพยายามมานานก็ส่งผลให้สาวส้มเช้งได้มีงานทำเธอเล่าว่าวันหนึ่งได้ไปเดินตลาดพาหุรัตน์ไปยืนอยู่ที่ร้านเพชรร้านหนึ่งเป็นร้านเครื่องประดับลิเกและมีผู้ชายคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์มามองหน้าแล้วส่งนามบัตรที่มีโลโก้เพชรซึ่งในนามบัตรเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดก็เลยตัดสินใจโทรตามเบอร์ในนามบัตรเรียกได้ว่าสาวส้มเช้งกว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้ต้องผ่านอะไรมามากมายแถมสอนน้องสองคนให้รู้จักการรับมือสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญสาวส้มเช้งนั้นก็ดูเหมือนว่าจะสวยวันสวยคืนเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ